สำนักถังเลิศภพจบแดน ฉากที่เทพีมะฟื้นคืนความแข็งแกร่ง และครอบครองธาราสองขั้วทั้งหมด เธอดุฮั่วหวีเห่าด้วยความโกรธ เจ้าไม่ใช่พ่อของข้า ในฐานะวิญญาณคนแรกของฮั่วหวีเห่า ได้เปลี่ยนจากเทพีมะดั้งเดิม ไปสู่ร่างเล็กๆ ที่ประพฤติตัวดีและน่ารัก ตอนนี้เธอเป็นเทพีมะเต็มตัวแล้ว เทพีมหิมะได้ฟื้นคืนรูปลักษณ์ดั้งเดิมความแข็งแกร่ง และความทรงจำในอดีตของเธอ อย่างไรก็ตาม เมื่อเธอเผชิญหน้ากับฮั่วหวีเห่าอีกครั้งเธอก็หันไปหาฮั่วหวีเห่า นั่นหมายความว่า เจ้าไม่ใช่พ่อของข้า หลังจากที่ฮั่วหวีเห่าเข้าสู่ธาราสองขั้ว เขาก็พบกับสัตว์วิญญาณอายุแสนปี นั่นคือดอกเพลิงอัคนีดอกหอมอมตะ และดอกน้ำแข็งทมิฬแปดแฉก พวกมันทั้งหมดมีอายุการบำเพ็ญตบะนับแสนปี พวกเขาต้องการทดสอบฮั่วหวีเห่า ในระหว่างการทดสอบฮั่วหวีเห่าถูกสังหารโดยดอกเพลิงอัคนีในธาราสองขั้ว ซึ่งทำให้เทพีหิมะตัวเล็ก สามารถดูดซับพลังงาน จากสวรรค์และโลก จากคุณสมบัติน้ำแข็งจำนวนมาก ซึ่งทำให้เทพีหิมะตัวเล็ก กลับคืนสู่สภาพดั้งเดิมของเธอ และกลายเป็นคนที่เย็นชา และกลิ่นอายที่ครอบงำมาก ทันทีที่เทพีหิมะปรากฏตัว เธอก็หันกลับมาและธาราสองขั้วทั้งหมดเข้าสู่โลกแห่งน้ำแข็งและหิมะ ก่อนหน้านั้นไฟที่โหมกระหน่ำนับแสนปีกำลังปะทุออกมา และกำลังจะสังหารฮั่วหวี่เฮ่าและดอกหอมอมตะ เตือนจักรพรรดิหิมะว่า นี่คือการทดสอบที่บุคคลนั้นทิ้งไว้ หากเธอกล้าแตะต้องเขา เธอจะต้องได้รับการลงโทษจากสวรรค์อย่างแน่นอน ในขณะนี้เทพีมะสามารถเดาได้ว่าบุคคลนั้นอาจเป็นตำนานของเทพ แต่เทพีหิมะไม่กลัว หลังจากได้ยินการลงโทษอันศักดิ์สิทธิ์ แต่เธอรู้สึกโกรธเพราะเธอจำได้ว่า เกิดอะไรขึ้นกับเธอสัตว์วิญญาณ จะต้องรับโทษจากสวรรค์ทุกๆแสนปี และเธอก็ประสบกับการลงโทษอันศักดิ์สิทธิ์ถึง6ครั้งแล้วในเวลานั้นเธอถูกปรมาจารย์วิญญาณมนุษย์ จับตัวไปและถูกขังอยู่ในแท่นผนึกเทพในที่สุดเธอก็ไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากเลือกที่จะทำลายตัวเอง และกลายเป็นสิ่งที่เทพีหิมะผู้โกรธแค้นต้องการ ให้สัตว์วิญญาณที่นี่ได้ลิ้มรสการลงโทษอันศักดิ์สิทธิ์ แม้ว่าเธอจะเปิดใช้งานทักษะทั้งสามของหัตถ์จักรดีหมะก็ตาม ทำให้สัตว์วิญญาณทั้งหมดที่นี่หวาดกลัว และพวกมันกำลังจะล้มลง เมื่อเห็นสิ่งนี้ฮั่วหวีเห่าก็หยุดเทพีมะทันที หากฝ่ามือนี้ถูกโจมตี บ่อน้ำผู้ธาราสองขั้วทั้งหมดจะถูกทำลาย จุดประสงค์ของฮั่วหวีเห่าในการมาที่นี่คือการเลือกดอกฤดีอาวรณ์และเทพีมะก็จะหายตัวไปเช่นกัน หลังจากได้ยินคำพูดของฮั่วหวีเห่า เทพีมะก็เต็มใจที่จะหยุดและดับไอสังหารที่พลุ่งพล่านในใจของเธอ ทันทีหลังจากนั้นเทพีมะก็ถามสัตวิญาณอายุนับแสนปี ดอกหอมอมตะและดอกเพลิงอัคนี ว่าผู้อาวุโสคนนั้น เพื่อมอบสมบัติทั้งหมดของพวกเขา และหนังสือที่ฮั่วหวีเห่ากำลังมองหา ให้กับฮั่วหวีเห่าและในขนาดนั้นเอง เทพีมะอายุ700,000
ปี
ต่อมา เธอก็กลายเป็นเทพีหิมะตัวน้อยอีกครั้งแต่ก่อนหน้านั้นเทพีมะจ้องมองฮั่วหวีเห่าอย่างดุเดือด และกล่าวว่าเจ้าไม่ใช่พ่อของข้า